ครับผม บัดที่นี่ก็ถอดมาแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ พอเนี่ยเออพอเนี่ยหารก็ว่าอยู่โอ้ยมันคือเนี่ยเบิ่งคือจังของแคทอีสองร้อยที บ่ได้แท้เพิ่นเชื่อมต่อมาพี่น้องนี่เชื่อมต่อมา เออเอาฐานดูซานแล้วก็เอา ครึ่งหนึ่งของแคทมาเชื่อมต่อวะ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดแน่นอนนี่อีหลี พอเนี่ยหารก็ว่าอยู่มันคือจะเป็นคือของแคทแท้วะ ถอดมาก็นี่แหละครับเออนี่ รูด รูดแล้วก็ทำให้ตัวนี้รูดด้วย นี่ครับ ดูพื้นฐานแล้วก็ไม่มีอะไรครับนี่เห็นไหม แสดงว่าน้ำมันก่อนหน้านี้รั่วรั่วแล้วก็ฝืนใช้มานะครับเนี่ยนี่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 ข้อเสีย ที่พ่อใหญ่บอกประจำเลยถ้าน้ำมัน น้ำมันเฟืองสวิงรั่วนี่ต้องแก้ไข เนี่ยพอไม่แก้ไขก็ทำให้เฟืองเรารูดไปเนี่ย โอ้ยแทนที่เสียน แทนที่เสียได้เสียหลายก็ว่าถอดยากว่าสันเห็นว่าประแจมันอยู่ขมงนี่บ้านี่ ก็ว่าวิศวกรยังยังสิออกแบบมาให้เด้ประแจเขาไปบ่ได้ เดี๋ยวยังสงสัยเสียเรื่องไอ้นั่นอยู่ เรื่องอายุกันอยู่ครับตอนนี้ อ่าเสียมือใหม่บ่แต่ว่ารถมีอยู่เศร้าขั้น
สงสัยหยังอายุก็คือกัน
เออเห็นแล้วล่ะครับบ้านนี้เดี๋ยวต้องให้ท้ายกันแล้วกัน
อืมไปมา
อ่าลองทายมาดูครับแฟน TikTok แฟน YouTube แต่ว่าในวงเล็บบ่โสดแล้วเด้อนี่รู้รูปลองสิคือจะบ่พลาดดอก แน่นอน <laughs> โอ้ยมักได้เสียงหัวนี่เนาะเออ คนยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีครับพี่น้องเอ้ยเสียก็ได้เฮาต้องพ่อกัน อ่ะเดี๋ยวจะดูรุ่นมันก่อนจะได้หาอะไรช่วยเสีย สองสองศูนย์ แอล ซี ขีดหกนะครับ เอาตัวนี้ก็คือฐานมัน หาม เนี่ยมาอัน
เรื่องไหนก็ว่ายาก ไม่ว่ายาก ที่การเองเนาะ
อ่า
คือว่าหารุ่นมันบ่ได้ ต้องเบิ่งว่าคันเอาทั้งชุดมาเนี่ย
อันนี้คือรุ่นมันนะครับ
รุ่นใดพ่อมันสิลงกันได้นะ
สองสองศูนย์ แอล ซี ขีดหกเออนี่ สองสามสี่เก้าศูนย์ ซีเรียนมัน
เอาสถานไหนบ่
มันอาคอม
เขาเอาสถานไว้เขาต่อกันเอาล่ะ
คอมมันนี่มันกันนั่นละ เออมันนับฟันมันกันนะ เอามานับอันฟันมันให้ใหญ่แน่เนี่ยมันมีจักฟันนี่เอาพลิกไว้เบิ้ง เออ
นำ
เออ
งุ้มไปเลยงุ้มไปดันไปดันงุ้มมากเนี่ย
อ่างุ้มไปสิได้นับเบิ้งฟันเบิ้งหยังมัน
จมจมจมมันขึ้น
เสียมาติดเครื่องเอาลงอีกแน่นี่
ดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไป
มันอันเสียวมันนอนลงสินับ
โอ้แม่นยกฟันมันขึ้นไหม จมฟันมันยังวะ
เออ เอา เอาสองมือมึงโจมขึ้น
หวานบอกเขามึงจมเดี๋ยว
เออ เออนั่นละ
นั่นละ ปล่อยเลย
เอาว่างลูกจะน้อยนะเสีย
ปล่อยข้อมปล่อย
มันจะถือมือเออ
ดันละดันพามาเลย
อ่าจะได้นับฟันมันเอาแต่รับเมียดมาวัดแน่เนี่ย
วัดข้อมันเนี่ย ว่าข้อมันสูงมันเลยคนไหนแต่เดียวเดี๋ยวเอารุ่นอื่นมาลงอ่ะนะ
อ่าครับ โอเควัดรอบตัวรอบมันนี่มัน แล้วก็จะได้หา เทียบมาใส่ให้นะครับเพราะว่า ครั้งแรกเสียก็ว่าจะเอาไปลงกึ่ง โอ้นานๆทีพ่อใหญ่หานก็จะได้มาเจอ ดูซานก็ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ โมเดลนี่ฮะ เออโอเค ก็สรุปตรงนี้นะครับงานตัวนี้ก็ต้องมีหนึ่งล้างระบบมันก็ตกน้ำ แล้วก็สองก็นั่นแหละครับ หาชุดเฟืองมาใส่ โอเคเดี๋ยวจะปิดเบรกกันตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับสองสองศูนย์ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามค่ายสอสังหารกันมา เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม